อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะคะอ่าอันนี้น่าจะเป็นคลิปรวมเลยแล้วกันนะชี้แจงนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้เรื่องอ่า อ่าก่อนหน้านี้คุณครูได้แจ้งในคาบสอนที่คุณครูสอนนะคะเป็นระยะแล้วนะคะตั้งแต่ หน่วยที่สามแล้วนะคะอัตราส่วนสัดส่วนร้อยละและนี่นี่หน่วยที่สี่นะคะสถิติสถิติหนึ่งนะคะนักเรียนขา นักเรียนจ๋าเรียนฟังคุณครูก่อนนะคะอ่าฟังให้เข้าใจนะลูกนะ อาทิตย์ที่แล้วคุณครูทวงงานคุณครูทวงที่เป็นกลุ่มอะค่ะ ทุกคนจะต้องทำงาน กลุ่มกลุ่มละสี่คน วันนี้คุณครูขอเลยนะวันนี้คุณครูขอเลยสี่คนนี้อาจจะเป็นกลุ่มเลขคู่เลขคี่หรือปนกันก็ได้ให้นักเรียนจับกลุ่มกันสี่คนเลือกประธานรองเลขาแล้วก็กรรมการนะคะจากนั้นให้นักเรียนตั้งชื่อกลุ่มโอเคไหมตั้งชื่อกลุ่มเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนคำถามทางสถิติซึ่งเราเรียนมาแล้วนะคะคำถามทางสถิติมีสามองค์ประกอบเรียนไปแล้วก็คือทำเรื่องที่นักเรียนอยากจะรู้อะนักเรียนอยากจะสำรวจอยากจะรู้เรื่องอะไรนักเรียนอาจจะเอาข้อมูลเพื่อนในห้องของนักเรียนในกลุ่มของนักเรียนหรือว่าในระดับชั้นม หนึ่ง หรือในโรงเรียนพิชัยก็ได้นะคะที่เราสามารถสำรวจได้ เขียนคำถามทางสถิติจากนั้นออกแบบแบบสำรวจหรือว่าทำเป็นโพลนะคะรูปแบบรูปร่างในหนังสือมีมีตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะพอครูให้ครูอนุมัติก่อนนะว่าอ๋อแบบนี้ผ่านได้แล้วก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลพอเก็บรวบรวมข้อมูลเสร็จนักเรียนเอามาแปลผล แปลผลเสร็จนักเรียนจะต้องเอามานำเสนอในรูปของแผนภูมิวงกลม โอเคไหมคะเนี่ยงานเราเจอกันสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเรียนให้เสร็จนะคะจริงๆถ้าเรียนทำจริงๆไม่นานแป๊บเดียวค่ะ โอเคไหมแต่ที่ไม่ที่ไม่เสร็จเพราะว่าไม่ได้ทำนะคะ <laughs> ทีนี้จริงๆเหมือนคาบนี้จริงๆคาบนี้คุณครูสอนห้องสามไปแล้วเรื่องแผนภูมิเชิงประกอบนักเรียนคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคุณครูอัดคลิปห้องเพื่อนไว้เดี๋ยวเราไปดูแนวทางย้อนหลังได้นะคะที่คุณครูเฉลยเรียบร้อยแล้วในแบบผัดก็เฉลยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตรงเนื้อหาตรงนั้นฝากเรียนไปดูเดี๋ยวคุณครูอัดคลิปแล้วคุณครูลง YouTube เนาะแล้วเดี๋ยวเรียนไปไปดูแล้วก็ทำงานส่งตามนั้นไม่เยอะนะงานที่ให้นิดหน่อยแต่ว่าไองานชิ้นนี้ที่ที่มอบหมายเนี่ยคุณครูมอบหมายไป ก่อนหน้านี้เป็นระยะแล้วแต่ยังยังไม่ได้รวบรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่ห้องอื่นๆเขาส่งมาหมดแล้วนะคะว่าใครมีใครบ้างสี่คนชื่อกลุ่มอะไรแล้วก็ทำคำถามเรื่องอะไรวันนี้ขอคำถามค่ะวันนี้ขอคำถามพรุ่งนี้จะขอเป็นแบบสอบถามนะคะว่านักเรียนจะทำโพลหน้าตาโพลเป็นยังไงถ้าใครงงสงสัยมาหาตัวต่อตัวได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอ ในกลุ่มวันนี้ขอสี่คน ตั้งชื่อกลุ่มให้ครูแล้วก็ส่งคำถามทางสถิติให้ครูนะคะ ทั้งในห้องทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนที่โรงเรียนนักเรียนเขียนใส่กระดาษมา แล้วก็ถ่ายรูปส่งไปในไลน์เอาให้คุณครูดูก่อนอนุมัติเสร็จแล้วค่อยถ่ายในไลน์นะคะ สี่คนลูกจับกลุ่มกันสี่คน โอเคไหม จับกลุ่มกันสี่คนนะคะเลือกประธานกรรมการเลขาค่ะ แล้วก็เอามาให้คุณครูดูว่านักเรียนจะนำเสนอเรื่องอะไรคุณครูคุณครูขอตามเก็บแล้วถ้าคุณครูไม่จี้แบบนี้นักเรียนไม่ส่งนะคะ นะคะเพราะคุณครูแจ้งผ่านไปนานแล้ว เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมคะอ่าส่งเลยเพราะฉะนั้นเลือกกันเลยค่ะ <coughs> สี่คนจับกลุ่มกันได้เลยค่ะเลือกประธานรองเลขากรรมการนะคะ อ่าโอเคจัดการลุยได้เลยจ้ะ เดี๋ยวที่มันเป็นแนวที่ที่เป็นแบบฝึกแบบหัดเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตให้เรียนดูคลิป ห้องสามย้อนหลังแล้วกันนะคะเดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ให้นะลูกนะ ใครใครงงใครสงสัยไหมว่าคุณครูให้ทำอะไร งงไหมใครงง มีใครงงไหมคะลูกมีใครมีใครสงสัยถามได้ มีใครใครงงสงสัยถามได้นะนักเรียนจ๋า อ่าภารกิจวันนี้นะขอวันนี้เลยนะคะ อ่าให้นักเรียนตั้งชื่อกลุ่มให้คุณครูค่ะขอที่เป็นกลุ่มชื่อกลุ่มอะไร อ๋อ ชื่อกลุ่มอะไรเขียนชื่อให้คุณครูนะ อ่าชื่อกลุ่มอะไร อ่าชั้น ของนักเรียนมไหนอ่าโอเคนะ อ่ามีใครบ้างคนที่หนึ่งสี่คนค่ะขอสี่คนนะคะลูก อ่าตรงนี้เด็กหญิง หรือเด็กชายอะไรค่ะ เลขที่เท่าไหร่ อ่ะ เอ้าโทษที ไม่ได้แชร์ทีใช่ไหมขอโทษขอโทษโอเค ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยโอเคอ่ะ อ่ะ เห็นแล้วยังเห็นแล้วยัง เห็นแล้วนะคะนักเรียนคะ โอเคเนาะอ่ะให้เรียนอ่ะตั้งชื่อกลุ่มลูกชื่อกลุ่มอะไรขอที่เป็นชื่อสร้างสรรค์หน่อยนะของชั้นมไหนของห้องเรา นะคะมหนึ่งทับเจ็ดลงไปห้องไหนแต่ละห้องนะคะเลขที่อันนี้ให้เป็นประธานลูกอ่าคนแรกประธาน คนที่สอง รอง คนที่สองเป็นรองประธานคนที่สามเป็นเลขา อ่าคนที่สี่เป็นกรรมการส่งให้คุณครูนะลูกนะโอเคนะคะเนี่ยไล่มา โอเค เนี่ยวันนี้ขอตรงนี้ แล้วก็ ขอคำถามลูกคำถามค่ะ อ่าคำถาม อันนี้เป็นคำถามคำถามทางสถิตินะคะ คำถามทางสถิติลูก โอเคค่ะคำถามทางสถิติ อ่ะนักเรียนอยากทราบอะไรนักเรียนอยากรู้อะไรสามองค์ประกอบหนึ่ง สนใจเรื่องที่นักเรียนสนใจสองเป็นกลุ่มคนหรือสิ่งของที่เราสนใจแต่มันมีความหลากหลายนะคะสาม ผลที่คาดว่าจะได้รับอ่ะมันมันมีความแตกต่างกันผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอ่ะคิดว่ามันมีความแตกต่างกันนะคะ อ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยตั้งคำถามให้คุณครูค่ะเนี่ยอะไรที่คุณครูขอวันนี้ลูกด่วนเลย นะคะวันนี้ขอขอตรงนี้ก่อนสำหรับงานวันนี้วันนี้เป็นเรื่องข้อแผนภูมิเชิงประกอบเดี๋ยวขออนุญาตขอส่งคลิปเป็นคลิปวิดีโอให้ดูนะ แล้วก็นักเรียนช่วยค่อยค่อยดูคลิปวิดีโอแล้วก็ตามงานอีกทีนึงนะคะแต่ว่าคุณครูขอทวงงานนี้ก่อนลูก เพราะว่าเดี๋ยวไม่เจอกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตามยากเดี๋ยวนักเรียนมีปัญหาถ้านักเรียนทำตรงนี้ไปพร้อมๆกันมีปัญหาได้ถามคุณครูได้อะค่ะ อ่าวันนี้ขอขอตรงนี้ก่อน กลุ่มไหนที่เสร็จแล้วรวบรวมพลกันได้แล้วแต่ตั้งคำถามได้แล้วนักเรียนเอามาให้คุณครูดูก่อนนะคะว่าผ่านไหม ถ้าคุณครูว่าผ่านก็ได้ทำแบบสำรวจ หรือทำโพลหน้าตาแบบสำรวจจะจะถามอะไรยังไงบ้างเนี่ยนักเรียนอาจจะทำโพลทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะทำแบบโพลทางผ่านทางโทรศัพท์หรือจะปริ้นทำเป็นกระดาษเป็นอะไรให้เพื่อนตอบให้นักเรียนก็ได้ นะคะได้หมดเลยจะเอารูปแบบไหนก็ได้ นะคะแต่ว่าวันนี้ขออันนี้ก่อน วันนี้ขอแค่นี้ค่ะ เนี่ยขอแค่นี้ส่งคุณครูก่อนแล้วพรุ่งนี้ขอว่าหน้าตาแบบสำรวจของเรียนหน้าตาเป็นยังไงถ้าถ้าได้หน้าตาแบบสำรวจเสร็จส่งให้เพื่อนเพื่อนสำรวจเก็บข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมารวบรวมเอาไปนำเสนอเป็นแผนภูมิรูปวงกลมนะคะแค่นั้น ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะทำไปล่วงหน้าได้ลูกไม่ยากนะคะแล้วเดี๋ยวนักเรียนทำรายงานส่งคุณครูเป็นรายงานนะคะเป็นรูปเล่มรายงานแต่ว่ารูปเล่มรายงานคุณครูจะส่งไฟล์ให้ ไม่ไม่ต้องปริ้นออกมาเป็นเอกสารนะคะส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งให้ครูทั้ง doc ทั้ง document แล้วก็ พี ดี เอฟ นะคะแต่ว่าทำเหมือนรูปเล่มรายงานเดี๋ยวคุณครูส่งเป็นไฟล์ต้นแบบให้นะคะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนอันนี้อันนี้คืองานของวันนี้ลูกเคลียร์ไหมคะ อ่าส่งมานะคะส่งมาแค่นี้ลูกแค่นี้สำหรับวันนี้ สำหรับงานอื่นๆที่สอนไปแล้วเรียนคุณครูเฉลยเพื่อนไปแล้ว แล้วก็มีมีมีเนื้อหาที่สอนห้องห้องสามไปเดี๋ยวทำเดี๋ยวคุณครูส่งเป็นคลิปวิดีโอให้นะคะวันนี้คุณครูสอนเรื่องแผนภูมิแท่งเป็นแผนภูมิเชิงประกอบนะคะเราเรียนกันวันนี้ นะคะเนี่ยเรียนไปแล้ว นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งส่งคลิปวิดีโอให้ดูนะฝากนักเรียนดูย้อนหลังนะคะ ฝากให้นักเรียนดูย้อนหลังนะคะเฉลยให้แล้วเนี่ยฝากงานเพิ่ม แบบฝึกหัด สี่จุดสาม ขอไข่ค่ะวันเมื่อวันก่อนฝากข้อหนึ่งไปนะคะฝากข้อหนึ่ง วันนี้ฝากข้อสองนะคะให้เรียนทำเพิ่มเติม แต่ว่ามีคลิปในคลิปวิดีโอเนี่ยมีของเพื่อนเพื่อนห้องสามนะคะเขาส่งมาเป็นแนวทาง นักเรียนก็เช็คดูได้นะคะโอเคเนาะเดี๋ยวดู ส่งเป็นลิงก์ส่งเป็นคลิปวิดีโอให้เรียนไปดูย้อนหลังเนาะฝากนะฝากนะ ก็เรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตนเองนะคะ อ่ะแต่ว่าวันนี้ขอตรงนี้ค่ะลูกวันนี้ขอตรงนี้ นะคะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งคุณครูนะลูกนะ อ่ะอันนี้อันนี้ทำเป็นคลิปต้นแบบไว้เผื่อเผื่อใครมาดูตอนหลังจะได้รู้นะคะว่าคุณครูสั่งงานมอบหมายงานอะไรบ้างโอเคค่ะ อ่ะอันนี้ไว้แค่นี้นะ